เคนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับอาชีพลูกรักของผมแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำนะครับไนคิสายโจมตีไวนะครับนะปกติเราโจมตีเราความไวในการโจมตีเรามันตันอยู่ที่ 480 ใช่ไหมครับ ผมก็ดันมาเป็น 500 นะครับ ทำยังไงนะครับ นี่นะครับใส่การ์ดใบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆได้ดูก่อน นี่เลยนะครับใส่การ์ดใบนี้นะครับ เห็นไหม ถือประมาณ 500M นะครับ มันจะทะลุขีดจำกัดเพิ่ม ASPD ให้เรา 20% นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ มันก็จะทำให้เราตันที่ 500 นะครับเย็ดเคเราจะตีไวกว่าเพื่อน เห็นไหมเป็น 500 นะครับ แล้วมันก็จะ combo กับหางตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องลง AGI เยอะๆ เพื่อจะทำให้ ASPD เราตัน 500 นะครับ แล้วตัวนี้ทุกๆ 1 AGI เราจะได้ cri damage แล้วก็ combo กับเสื้อการ์ดเสื้อคลุมนะครับ เห็นไหม ทุกๆ 12 AGI เราจะได้โจมตีปกติ 0.5 นะครับ นี่ผมก็เลยอัด AGI เข้าไปนะครับ <coughs> มัน combo กันนะครับ อันนี้คือ status ที่ผมอัดเข้าไปนะครับ นะ เหตุผลที่ผมไม่ลง luck เยอะเพราะว่า คริยืนพื้นผม 140 นะครับ100ประมาณ 110 ขึ้นไปอ่ะ มันก็ คริทุกดอกแล้วนะครับ ถ้าอยากเอาให้แบบ หนาๆเลยก็ 130 ขึ้นไปนะครับ จะได้แบบคริแบบเยอะๆนะครับ นะ <coughs> ตัวนี้ใครสนใจไปดูในเพจนะครับ 5,000 กว่าบาทนะ ผมขายในเพจนะครับ อันนี้คือ rune กำลังหานะครับ แต่มี rune แปลงร่างนะครับ มี rune แปลงร่างกับ rune คริ นะ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับไนคีเรานะครับ มันจะสำคัญที่ rune แปลงร่างนะครับ เพราะว่าเราต้องกด ถ้าไม่มีนี้ไม่ได้นะครับ ลุยนะครับ ผมจะไป ทดสอบนะครับ ว่ามันจะโหดมากแค่ไหนนะครับผมจะกินเป็นอาหารเพลนะกันรอบนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะกดไอ้เนี้ย ผมไม่อยากเอาเงินไปซื้อเด็กดาวนะครับ เก็บไว้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ ถ้าใครซื้อ ID นี้ไปก็เอาไปทำซื้อก็ได้นะครับเด็กดาว หรือเพื่อนๆก็จะกด เหมือนผมก็ได้นะครับ นี่กดหินขนาดตัวนี้นะครับ แทนเด็กดาวนะ สัตว์ขี่ผมซื้อเมื่อเช้านี่โคตรแพงนะครับ 2,800M นะ โหดจัดเลย เดี๋ยวผมก็จะมา บอกนะครับว่าผมใช้อะไรผม อะไรบ้างนะครับ อ่ะบอกเลยแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานะ จัดเลยนะครับ อันนี้ผมใส่โล่นี้เพราะว่า ผมเอาคินะครับ เห็นไหมผมเอาคิ25 นี่นะครับ เราจะได้คิมา 25 damage อันนี้จะแรงกว่านะครับ อันนี้จะแรงกว่านะ แต่ของผมเล่นสาย ASPD นะ สายโจมตีไวผมก็เลยต้องใส่ตัวนี้เพื่อเอาคิ เพราะว่าผมไปลง AGI นะครับ ค่ามาลงรักไม่ทันไม่ได้นะครับ ที่เหลือผมก็ใส่เหมือนเดิมนะครับสำหรับสายคินะครับ อันนี้คือการ์ดที่ผมใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เซตขวานี่ผมใส่ วิ่งไวนะครับ เพราะว่าเอาไปล่ามินิจะได้วิ่งไวๆนะครับ เห็นไหม วิ่งไวทุกอันนะครับ ผมใส่วิ่งไวทุกอันเลยนะ damage ไว้ทีหลังนะครับ สายวิ่งไว <laughs> โอเค กดแค่นี้แหละครับ น่าจะผ่านชิวๆแล้วนะครับ ไปเราไปลุยกัน ใครสนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจได้นะครับ นะ 5,000 กว่าบาทนะครับไนคิ ปัจจุบันนี้ดาบบวก15ไม่แพงแล้วนะครับ น่าจะอยู่ 3,000 กว่า M นะ 3,800 M นะครับ ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดตลาดนะ ราคาลงมาเยอะมาก เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องเปิดอันนี้ก่อน เปิด auto ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปโจมตีมั่วนะเนี่ย โอ้โห ไม่มีเลย โอเค ผมกดหมดแล้วนะ พร้อม แปลงร่างก่อนนะครับ เฮ้ย ผมเจอบอสตัวนี้น่าจะยากนะครับ ยากเอาเรื่องนะครับเนี่ย ยากนะบอสตัวเนี้ย เพราะมันจะมุดดินหนีผมหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยสับ 5M เลยนะครับ แรงอยู่นะ เข้าไหมเนี่ย โอ้โหว่าน่าจะไม่เข้าแล้ว <laughs> เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ปักโซ่ไว้ ตอนนี้ยังไม่เข้าเนี่ย ถ้ามันโจมตีเราปุ๊บ เราก็จะสับเข้านะครับ ตอนเกาะแตกนะ เราถึงจะตีเข้านะ ถ้าเกาะไม่แตกนี้แข็งมากนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่า นี่เกาะแตกแล้วนะครับ เห็นไหมสับประมาณ 4-5M อยู่นะ มันตีไร้ธาตุด้วยนะครับ ยืนสบายนะครับ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเรามีดูดเลือดนะครับ โอ้ เรามาเจอบอสแข็งว่ะ <laughs> ตัวแรกอาจจะแข็งๆหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมเกาะแตกแล้วนะครับ อันนี้คือเกาะแตกนะครับ เห็นไหมตีแรงมากนะครับเกาะแตก เราต้องรอเกาะแตกอีกแล้วเนี่ย ตีไปเรื่อยนะครับ ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ ทั้งวันก็ได้นะ เพราะว่าเรามีดูดเลือดชิวๆนะครับ เลือดเราเด้งอยู่แล้วก่อแตกยัง นี่ก่อแตกแล้ว ปึ้ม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 ซับซับเพื่อนซับซับเฮ้ยเรียบร้อย โอ้โหนิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะ สบายมีการดูดเลือดนะครับมันดีอย่างนี้เหมือนเจนอสนะครับปล่อยทิ้งเลยครับ <laughs> นะคลิปที่แล้วเจนอสนะครับคลิปนี้เราก็มา สายคิที่ผมรักนะครับผมชอบนะไนคิ เสียงมันคิเท่ดีนะครับและมันแรงด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นแอดนี่ผมบอกเลยว่า ยากนะครับไม่ค่อยแรงนะ แอดนี่ผมว่าน่าจะยากกว่านี้อีกนะครับ ปล่อยโซ่ไปปุ๊บ อมตะอมตะ ปุ๊บตับ โอ้ 8M เลยนะครับแรงอยู่ สับ 8M เลยนะครับเนี่ย ปึ้ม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  โอเค ก็ที่เหลือก็ตีมินิไปนะครับ ตัวนี้มันสะท้อนหรือเปล่าวะ ผมต้องกดอมตะนะเนี่ยอมตะมาพอดีนะมันสะท้อนนะครับ เดี๋ยวผมหลับนะครับเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ วางดาบก่อน เดี๋ยวฆ่าลูกน้องมันก่อนนะ ผมกลัวสะท้อนว่ะ เฮ้ยปึ๊บไม่ได้แดกผมหรอก <laughs> สะท้อนนะครับกดอมตะทันนะไม่งั้นนี่ผมหลับเลยนะครับเนี่ย เหมือนเจนอสนะเจนอสนี่มันๆเลยนะครับ โอเคนะก็ประมาณนั้นนะครับรอบนี้อาจจะเจอ บอสยาก นิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปหาล่ามินิดีกว่า ไม่เป็นไรนะครับเรามันสายโจมตีไวนะครับปึ๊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 บนะ ไปหาดูมินินะครับเผื่อยังเหลือนะว่าน่าจะไม่มีเหลือแหละ ผมนึกว่าคนย้ายไปหมดแล้วนะครับคนเล่นยังเยอะนะครับ มินินี่ไม่เหลือนะครับ โอ้โหดูคนนะครับเพื่อนๆดูคน อันนี้คือเซิร์ฟนอกนะครับเนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะเอ้ยอันนี้คือแนวนอกนะไม่ใช่แนวไทยเซิร์ฟไทยนี่แหละครับเซิร์ฟแท้นี่แหละครับ เอ้าผมมาไหนเนี่ย เฮ้ย อ๋อตัวนี้ เจนอสเราจะมาไม่ได้นะตัวเนี้ยเพราะว่ามันต้องใช้เทคนิคเยอะนะเจนอสต้องไปเอาการ์ด มากดนะครับใส่ตรงประดับอะครับกด แมกนัมเบด ไอ้กดไอ้ skill นะครับมันจะ โจมตีเป็นธาตุไฟแล้วเลือดจะไม่รีนะครับ ผมลืมแล้ว มันอยู่แนวไหนเนี่ยนั่นตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละครับลืมนะครับไม่ได้มานานแต่ในที่เรากดธาตุได้นะครับ กดธาตุไฟเฮ้ยยังอยู่นะครับยังอยู่ธาตุไฟผมอยู่ไหนเนี่ย ใช้ธนูไม่ได้นะครับ ID นี้มีไอ้นี่ด้วยนะครับ มีธนูบวก15ด้วยนะ สมุดก็สวยนะครับ แฟร์รวมน่าจะอยู่70กว่านะ แฟร์รวม แปลงร่างหน่อย เดี๋ยวผมลองเอาแบบจัดเต็มคาราเบลลองดู ไหนอะ โอ้มันอยู่ในหลืบเลยนะครับ ปึ๊บ ปล่อยโซ่ไป บัฟรวม 16M นะ โอเคอยู่ ชิวๆอยู่นะครับ ผมไม่เป็นไรแล้วนะครับ เพราะว่าผมกดอมตะเมื่อกี้นะ ถ้ากดธาตุไฟอ่ะ มันจะเลือดไม่รีนะครับ ตัวนี้นะ และ damage อาจจะเบานะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ การ์ดพวกตีมินิตีบอสตีอะไรนะครับ เป็นการ์ดเร่งความเร็วสูงนะครับ แล้วก็การ์ดดูดเลือด <laughs> มันก็เลยจะ ไม่มี damage เท่าไหร่นะครับ เน้นความไวนะครับโซนิกเน้นความไวสูงนะครับ <coughs> ตัวนี้ผมว่าน่าจะไม่เหลือแล้ว เหลือไหมเพื่อน เฮ้ย เหลือนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมต้อง นี่กดอัน skill นี้นะครับ ที่ผมบอกมันจะเป็นการ์ด แล้วมันก็จะได้กด skill นี้ มันก็จะเป็นธาตุไฟ เพื่อเอามา ให้เจนอตเอ้า ไม่ทันเหรอเนี่ย นิดเดียวเองนะครับ มัวแต่โม้นะครับ ไปจ้อย <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครมี ID ของประมาณนี้ก็ทักไปขายในเพจได้นะครับ นะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ